สวัสดีครับบ่าวดินฮอยดินถิ่นอีสานนะครับ สวัสดี FC นะครับ สวัสดีพี่น้องช่วงบ่ายๆ นะครับ บ่าวดินมาเลาะเบิ่งเห็ดช่วงค่ำนะครับ มื้อในวันที่ 1 นะครับ มิถุนายนนะครับ บ่าวบอยบ่ได้มาครับ บ่าวบอยตัดคลิปอยู่นะครับผม เดี๋ยวมาเลาะเบิ่งเห็ดนำบ่าวดินครับว่าสิมีบ่ครับ ฝากเป็นกำลังใจให้บ่าวดินฮอยดินถิ่นอีสาน บ่าวบอยแดนอีสานด้วยครับ ดอกแรกแหกหมานครับ ที่สองครับ ก่อแดงครับ มากับไอติมครับ มากับน้องติม ติม บ่าวบอยตัดคลิปช่วงเช้าอยู่ครับผม มาเช้านี้บ่าวดินลงคลิปไปแล้วก็ถ่ายทำไปคราวเดียวแบตกะเบิดนะครับผม เดี๋ยวมาลุ้นนำกันครับว่าสิได้เห็ดบ่ครับ ก่อแดงครับ ดอกนี่ตุ้มๆ เลยพี่น้อง ดอกนี่ตุ้มๆ เลยครับ ดอกนึงครับ ใส่ได้อยู่ครับ อุ้ย บ่าวดินบ่ได้มาหลายมื้อครับ ไข่หนึ่งดอกครับ ไข่เขียวครับ เห็ดไข่เขียวครับ โอ้ย ไข่โพนครับนี่ โอ้ ดอกสวยๆ เลยครับ ครับ พี่น้องครับ โอ้ เห็ดไข่โคนนะครับ สองดอกนะครับ สวยๆ เลยครับ นี่ดอกนึงครับพี่น้องครับ โอ้ ขายาวๆ เลยพี่น้อง ตำแจ่วแซ่บๆ ครับ ผึ้งแดงครับพี่น้อง ดอกนี้เปื่อยแล้วครับ ก่อแดงครับ ก่อแดงครับ ทีมลบ <laughs> นั่งทับเห็ด ก่อแดงครับ ก่อแดงครับ พี่น้อง ดอกตุ่มๆ เลยครับ สองดอกครับพี่น้องครับ ตุปุติมิ ครับ นี่ดอกนึงครับ โอ้ ดอกบักใหญ่เลยพี่น้องครับ นั่น โอ้ ดอกใหญ่เลยพี่น้องครับ ว้าว ดอกใหญ่ๆ เลยครับ อีกดอกหนึ่งครับพี่น้อง ครับ ดอกหนึ่งได้ป่ะพี่น้อง ได้อยู่ครับ โอ้ พี่น้องคุณน่ะ ได้ป่ะเนาะพี่น้องครับ นะครับ โอ้ ได้อยู่ครับ ขายังแข็งๆ เลยพี่น้อง หนึ่งครับ ล้างเกลือละหนึ่งครับผม โอ้ พี่น้อง ดอกนี้ครับ เบิ่งพี่น้อง ดอกบักใหญ่เลยครับ โอ้ย ตัวหน้าบ่าวดินเพิ่นดอกหนึ่งครับ ดอกใหญ่ๆ เลยพี่น้องครับ มาช่วงค่ำนะครับ บ่าวบอยตัดคลิปอยู่บ้าน บ่าวดินมากับน้องไอติมครับ ไอติมแล่นผ่านเห็ดไข่ เออ บ่เห็นเห็ดไข่ไอติม ไอติมแล่นผ่านเห็ดไข่พี่น้อง ดอกหนึ่งพี่น้อง นี่ครับ สวยๆ เลยครับ นี่ครับ เห็ดหน้าขาวครับ ดูดอกนี้พี่น้อง ดอกงามๆ เลยครับ ไข่ๆ ครับผม ไข่ขาวหนึ่งดอกครับ พี่น้อง ฝนก็สิตกแล้วครับ ตุ่มๆ เลยครับ ครับ ได้บ่เนาะครับ ได้อยู่ครับ เห็ดไข่เขียวครับ เห็ดหน้าขาวครับพี่น้องครับ โอ้ย เปื่อยอะ ไข่ครับ หน้าขาวครับพี่น้อง ดีมเหยียบเห็ดได้นี่ เอ้ย เกือบเหยียบเห็ดดีม โอ้ ดอกงามๆ แข็งๆ เลยครับ ไข่เขียวครับ ฝนใกล้สิตกแล้วครับพี่น้อง มืดมาแล้วครับ เดี๋ยวบ่าวดินกะกำลังสิย่างไปหารถครับพี่น้อง ครับ ก็ได้พออยากพอกินอยู่ครับมื้อนี้ครับ กินแลงอยู่ครับพี่น้องครับ เดี๋ยวบ่าวดินก็สิหาไปเรื่อยๆ ครับ ครับผมพี่น้องครับ บ่าวดินก็สิกลับแล้วเด้อครับพี่น้องเด้อ ฝนสิมาแล้วครับพี่น้อง นะครับ ได้พออยากพอกินอยู่ครับ มื้อนี้ครับ เห็ดไข่เห็ดก่อแดงนะครับ ได้แกงแลงอยู่ครับมื้อนี้ครับ ขอบคุณ FC นะครับที่ติดตามนะครับ เป็นกำลังอกกำลังใจให้ฮอยดินถิ่นอีสานนะครับ บ่าวบอยดินถิ่นอีสานนะครับ ขอบคุณหลายๆ ครับ ฝนสิตกแล้วครับ อยู่ดีมีแฮงครับ โชคดีสุขุสุขคนครับ